สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักนะคะ และก็รับชมความสวยงามนะคะของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ น้องเป็นลูกไม้นะคะ น้องเป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะคะ หรืออาจจะมีชื่อนะคะ แต่ป้าแต้ยังไม่ทราบชื่อนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนรู้จักนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปของป้าแต้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของเขากันเลยนะคะ เขาจะมีใบที่นะคะออกเป็นใบที่ออกจะเป็นวงรีนะคะ ก็คือมีปลายใบที่แหลมนะคะ นะคะ มีหูที่สูงค่ะเพื่อนๆนะคะ รอยหยักระหว่างหูของเขานะคะ ก็จะหยักจนถึงสะดือเลยนะคะ ฉีกมาจนถึงสะดือเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ขอบหูของใบนะคะ จะเป็นอขอบที่มีสีแดงเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงนะคะ ไล่มาจากหูจนมาจนถึงสะดือเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อ่าแล้วจะมีขอบนะคะ สีแดงเนี่ยนะคะ ตามขอบใบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงจะ มีสีแดงตามขอบใบเลยค่ะ ซึ่งว่าจัดเป็นบอนสีลูกไม้ที่สวยงามมากเลยนะคะ เป็นบอนสีที่ป้าแต้นะคะอชอบแล้วก็สะดุดตาอีกต้นหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วเขามีการเจริญเติบโตที่ได้รวดเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ เขามีใบที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่สูงค่ะเพื่อนๆซึ่งป้าแต้ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะคะ ก็เลี้ยงแบบแสงแดดรำไรนะคะเพื่อนๆนะคะ มีใบที่ใหญ่มากเลยค่ะนะคะ ใบนะคะใหญ่เท่าฝ่ามือป้าแต้แล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ได้มาแรกๆนะคะ ใบยังเล็กอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ โตขึ้นมากเลยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็ สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดแล้วนะคะ สีของลำต้นของเขานะคะ ก็จะออกเป็น สี ออกเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ใบใหม่ที่ ก้านใบที่ เกิดขึ้นมาทีหลังก็รู้สึกจะเป็นสีขาวอยู่นะคะนะคะ แตกหลอดอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าบอนสีต้นนี้นะคะ จะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็แตกกอแตกหน่อได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูใบนี้นะคะ ใบนี้กัดด่างกัดด่างสีเขียวแก่ด้วยนะคะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะ นะคะ ก็เลยอยากจะมาอ่า ให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมนะคะแล้วก็ได้รู้จักกันนะคะ ว่าบอนสีลูกไม้ก็สวยงามนะคะไม่แพ้บอนสีมีชื่อเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ มาดูลักษณะหลังใบนะคะลักษณะหลังใบก็จะเป็นเส้นกระดูกสีขาวนนูนนะคะเห็นเม็ดสีนะคะ สีชมพูนะคะที่กัดจากหน้าใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามจริงๆค่ะสำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ เลี้ยงดูง่ายค่ะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายค่ะ นะคะ แข็งแรงดีด้วยนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาผสมพ่อแม่พันธุ์ของบอนสีอะไรมานะคะ แต่ที่รู้ๆนะคะก็คือสวยงามมากเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพาเพื่อนๆนะคะมารับชมความสวยงามนะคะของบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคงชอบนะคะแล้วก็ได้รู้จักและก็ได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นบอนสีเรื่องอะไรนั้นนะคะ ชื่ออะไรนั้นนะคะเพื่อนๆต้องคอยติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ